สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ แฟนช่อง ทีมงานบุญพารวยนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้มาแบบด่วนๆค่ะ เลขลับวงในสายสองมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ปาดมาแบบโทรมาเมื่อกี้นี่ก็กิงกลางมาใจบุญกับฟ้าวมาบอกทุกฟังยานพ่อแม่พี่น้องหาสื่อประท่านค่ะ เป็นยังไงค่ะ ชัดปะค่ะ เห็นอยู่เนาะ ค่ะ เลขลับวงในสายแรกสายสองมาแล้วมื้อนี้ใหม่ๆร้อนๆก็คือ ทุกคนที่รอคอยนะคะ สายที่สองค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ถือว่า โอ้ย ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ
จ้ะ
ห้าหนึ่งเก้าน่าจะว่า เก้าหนึ่งห้าเนี่ยก็บ่ว่าเนาะโอ้ยเพิ่นหมุนบ่ถือเข้านี่นั่น
เสียดายเนาะ
เนาะที่จริงเลยเขาถืออยู่ดิแต่ว่าเพิ่นหมุนบ่ถือเข้าเอง
เสียดายเนาะ อืม
<laughs> เอา เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ
เสียดายเสียดาย
กฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบุญพารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมก็มีหลายช่องเนาะค่ะ มือเอาอันดับแรกเลยเนาะ มื้อนั้นหนูก็ได้เว้าไปแล้วเนาะค่ะ เลขลับวงในสายแรกเอาให้เบิ่งก่อนยานแม่แม่ลืมเนาะ นี่ แทนแทนแทนนี่คือสายแรกค่ะ หนูว่างวดนี้ยานมันแตกทั้งสายแรกสายสองอยู่ค่ะท่านผู้ชม เห็นปะ อากาศหนาวยังมื้อเช้าปากก็แตกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนั้นปากแตกดังก็แตกครับแตกไปเบิดหนาลอกอยู่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นอยู่นะค่ะ เพจเห็นปะค่ะ
อันนี้สายแรกเนาะค่ะใจบุญแม่นบ่
ค่ะอันนี้คือสายแรก นี่ สายแรกก็มีสามหกศูนย์
จ้า
ล่างห้าห้าแล้วก็ลองไปที่ศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ จับตาดูดีๆค่ะ ในส่วนเลขเสียงไงค่ะ ฟันมาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะขอไปให้คนละคลิปเนาะค่ะ อันนี้เอาเป็นเลขลับวงใน เลขลับสายด่วนวงในสายสองค่ะ อันนี้คือสายแรกเอาสายแรกให้เบิ่งกันเด้อ
จ้า
คนถามกันมาหลายโทโทโทค่ะ เสียใหญ่ฟันไป เสียใหญ่ฟันไป เสียใหญ่ฟันมาแล้วค่ะ เห็นทุกช่องปะค่ะ
จ้า
เพจเห็นอยู่ดิเนาะ
จ้าเห็นค่ะชัดเจนค่ะ
พี่เพิ่นเบิ่งมาพูดในเพจ
มีค่ะสามสิบสี่
โอ้โห ค่ะอันนี้คือสายแรกแคปหน้าจอไปด้วยค่ะท่านผู้ชมเอาไปเปรียบเทียบกันเอาไปเบิ่งว่ามาตรงกันกับสายสองบอหรือว่ามาตรงกันกับเลขเจ้าของมักบอค่ะ เดี๋ยว บัดนี้ใจบุญขอบอกความฝันก่อนเนาะค่ะเขาจังเข้าไปอ่าเลขลับวงในสายด่วนวงในสายสองเนาะค่ะ คนก็โทรมาถามว่าใจบุญลูกฝันว่าจังไหนบอมีฝันอีหยังเพิ่มเติมบอค่ะหนูฝันในท้องติดต่อกันสองคืนค่ะ แต่ไม่ใช่มีคืนตองงวดแล้วก็มื้อคืนวันพระไงนะคะ ค่ะ เมื่อคืนตองหวดเนาะค่ะใจบุญกับฝันวางสิละค่ะฝันว่าเจ้าของนี่สิไปงานนี่หยังสิไปงานวัดป่านี่แหละค่ะสิไปหาอาจารย์วัดป่าที่ตอนนี้กำลังรักษาคนอยู่นั่นไหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้พ่อกำลังสิไปขึ้นรถเนาะค่ะในความฝันนี่นี่ กำลังสิไปขึ้นรถบัดเห็นบุญพารวยกับผัวเส้นน้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ผัวเส้นน้อยหรือว่าผัวคนนำโชคเนาะเพิ่นเปลี่ยนชื่อสองใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ใส่สอยทองเส้นบักง่ายหนึ่งค่ะบัดนี้เอาใส่ออกออกมาไว้ข้อเสียงนี่นะคะยามคนบ่เห็น
เอาออกมาโชว์
แม่น่ะออกมาโชว์อย่างคนบ่เห็นว่าจันเถาะบัดนี้นกก็เลยเว้าไปว่าจังซี่ล่ะโอ้ยแต่แม่นย่านนะคนบ่เห็นเนาะแต่แม่นอยากอ้างคักเนาะสอยทองนี่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
บุญมาด้วยเลยเอาก็อยากอ้างแล้วเนาะซื้อมาก็ให้อ้างแน่ว่าซั่นผู้ลุงเลยว่าข่อยบ่เคยมีข่อยก็อยากอ้างเนาะว่าซั่น วันนี้หนูก็เลยว่าเฮ้ย แต่ตามต่อของหนูแฮงมีดอกผีไม่หอกกำไลแขนว่าซั่นค่ะแล้วเจ้าของในกำไลแขนแต่ว่าสองคนนั้นน่ะได้ใส่ทองคนเสร็จมักง่ายเนี่ยเอามาของคอพุ่นละเส้นค่ะ
ได้ จ้ะ
วันนี้สิขึ้นรถหนูว่ารถคันนี้ล่ะรถคันที่ซื้อมาใหม่นี่แหละค่ะทะเบียนรถสี่เก้า เออ สี่เก้าหนึ่งสองค่ะแม่นสี่เก้าหนึ่งสองค่ะท่านผู้ชมไปทะเบียน
หนึ่งสอง สี่เก้าหนึ่งสอง
สิขึ้นรถคันนี้ไปหาอาจารย์วัดป่า แต่เผอิญหนูไปหนูก็ฝันเห็นอาจารย์วัดป่าแท้คือแม่นเลขแปดอรหันต์อาจารย์จะเข้ากับบ่จัก้
โอ ย
ก็จังว่างวดที่แล้วก็ฝันว่าได้ไปวัดป่ากับเลขพี่เน้นเฮาเข้าเด้
จ้ะแม่นแม่น
เลขพี่เน้นเฮาเข้าสิบเก้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะงวดนี้ฝันว่ากำลังสิขึ้นรถไปหาอาจารย์วัดป่าค่ะ เลขอ่าเลขอาจารย์วัดป่ากับฝันได้สามตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นเด้อ
โอ้
หนูจำได้อาจารย์ว่าได้หยังกะแปดเก้าแปด
แปดเก้าแปดค่ะ
ค่ะแต่อาจารย์ก็เลยมาตีให้ฟันไปที่สามเก้าแปดเนาะ
จ้ะ
ของอาจารย์เนาะ
เพิ่นว่าบ่มักแปดปานใดเพิ่นก็เลยอยาก
มันมักสามนะว่าสามกับแปดตัวเดียวว่าแปดมันมีแล้วบางทีเนาะเพราะว่านิมิตไปมันก็อ่านล่างๆนี่ค่ะท่านผู้ชมสามกับแปดตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่นมักสาม จ้ะ จ้ะ ค่ะแม่นค่ะ
แม่นบ่ คันเขาตีเป็นเนาะแบบว่าศาสตร์อาจารย์ที่เป็นเคยเล่นเลขเนาะ
จ้ะ
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันหกกับเก้าอย่างก็จะว่าไปข้างบนทั้งสี่นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
บาดนี้ ฝันสองค่ะ ฝันว่าไปงานนี่อย่างอีกสักอย่างหนึ่งเลยค่ะไปคือไปงานตลาดนัดคืองานทุ่งนี่แหละค่ะท่านผู้ชม คืองานทุ่ง หรือว่าเป็นงานทุ่งนี่แหละหรือตลาดน้ำหวานห้องสิล่ะ ก็มันใหญ่อีหลีค่ะ
เป็นตลาดใหญ่
ค่ะเป็นตลาดใหญ่ๆย่างไปย่างไปเรื่องกินของกินลูกชิ้นกินข้าวกี้ไปจังซั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
วันนี้ได้กินข้าวได้ทุกเที่ยได้กินปลาเส้นเด้ค่ะ
<laughs> โอ้ สิบ่เข้าซ้ำบ่เลขแหม
กินข้าวจี้ไม้ละห้าบาทวะนะ
เลขใจบุญสิบ่เข้าซ้ำบ่ มีเข้าเดะนี่
จะ ได้กินข้าวว่าซั่น
จ้า
ค่ะ ย่างไปอีกวันไปพ้อทองคำแท่งแหมค่ะ
เอ้า
อยู่กลางทางไปนำกันว่ามันมีเซียนน้อยแล้วก็มีทีมงานน้อยล่ะไปนำกันเบิดทุกคน
จ้า
ซุมอื่นย่างกายเบิดแต่หนูได้ทองคำแท่งหนูก็เลยกำออกมาย่านคนเห็นเนาะในความฝันเนาะทั่วตัวสิพ้อทองนี่ย่างตลาดเนาะเอาตีนเคลียร์เนาะเอาเอาเท้าเนาะบ่บ่บ่สุภาพ
จ้า <laughs>
เอาเท้าเจ้าของนี่เคลียร์เคลียร์มาอันหันหน้าหันหลังเนาะว่าสิมีคนเห็นบ่ว่าซั่นก็หันหน้าหันหลัง
จ้า <laughs>
คือจังว่ามีคนเดียวกับกำออกมาใส่ถุงเสียว่าซั่น
โอ
ได้ทองคำแท่งเนี่ยค่ะได้มาแท่งหนึ่ง
้ บ่
แท่งบักง่ายหนึ่งแล้วก็กินข้าวเจ้ยแล้วเจ้าของก็ย่างกินข้าวกี้ไปนำทางเจ้ยเอามือจกไว้จังซี่พร้อมกันเด้ในความฝันเนาะย่านคนเห็นถามว่าคันหนูฝันเห็นน่ะ
อืม <laughs>
ทองนี่หนูจะตีแล้วเด้ค่ะหาศูนย์ก็คือจังที่หนูบอกคลิปแรกที่หนูฝันเนาะที่ว่าฝันได้ทองหนูก็ฟันไปหาศูนย์บัดนี้ว่านั้นหนูเสี่ยงหนูซื้อเลขตัวใดแม่นบ่
จ้า
มันมีของอ่าพ่อสนั่นเนาะแล้วก็อีกเซียนหนึ่งที่มันบอกว่าเสี่ยงให้พ่อแน่ลูกเป็นคนที่ฝันแม่นว่าซั่น
จ้า จ้า
นี่ลูกก็เสี่ยงสองแปดกับแปดห้าแล้วตัวนี้หนูมั่นใจค่ะหาศูนย์
อืม
อันนี้คือชอบส่วนตัวของหนูเด้อ
อืม อันนี้เลข ชอบส่วนตัวของใจบุญเนาะ
ค่ะชอบส่วนตัวของใจบุญก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะมักล่างพร้อมค่ะเพราะว่ากำเอาเด้ก้มลงกำเอา
เออ จ้า
เออ ก้มลงกำเอามันมันใจล่างมากกว่าค่ะท่านผู้ชมถ้าเป็นนี่นี่
อืม
ก็อย่าลืมเด้อถ้าถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีก็จังเมื่อกี้นี่
อืม
ฟันที่เก้าห้าศูนย์เบาอยู่เด้ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีเป็นไดหนูฟันไปเก้าห้าศูนย์ ออกหาหนึ่งเก้า
ออก มีหนึ่งมาแทนศูนย์เนาะ
เกียบมันถือโตดเนาะโอ้ยเป็นอย่างเจ้าของคือบ่ซื้อเอาแต่ก็ได้อยู่ค่ะได้หนึ่งเก้าได้ทุนคืนอยู่
<laughs> จ้า
เกียบเป็นบ่ได้ นี่
ห้าศูนย์นี่สิไปทางล่างเนาะ
ค่ะแม่นหาศูนย์ไปทางล่างแต่ว่าเว้ายังเว้าเด้อ
เน้นไปทางล่าง
ตั้งแต่ได้ตะกรุดนำอาจารย์มานี่ถือเลขทุกงวดค่ะบ่ถือหน่อยก็ถือหลาย
โอ้เป็นจั่งซั้นติ
เอาตะกรุดกินบ่เบิดเนาะอาจารย์ว่า บูชามาเบิ่งก่อนนะ
โอ้ จ้า
ว่าซั่นเด้
จ้า
ผัดถือทุกงวดว่า หนูน่ะเป็นคนที่ถือเลขทุกงวดอีหลีค่ะท่านผู้ชมบ่ถือหน่อยก็ต้องถือหลายมันเป็นจังไดล่ะบัดพอ จักสิว่าจังไดเนาะ ประตูเจ้าของฟันให้เพิ่นบ่ถือซะประตูเจ้าของเอาหน่อยๆเพิ่นมาถืออยากให้แม่แม่
<laughs>
เอฟ ซี ถือไปนำกันน่ะนะก็เลยเอาความฝันเจ้าของมาเว้า มาแบ่งปันแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ
จ้า
เอา
ฝันฝันดีอยู่เดะล่ะเนาะใจบุญก็ได้
บัด ฝันดีค่ะ ฝันดีอยู่
ฝันดีฝันดี
ใจบุญฟันไปที่ ห้าศูนย์ค่ะตอนนี้สามตัวยังบ่ได้เนาะเดี๋ยวรอฝันย้ำอีกก่อนนี่แหละนี่ความฝันของใจบุญวันนี้จักนาทีแล้วเหรอนี่
จ้า จ้า แปด
วันนี้เฮามาเอาคือว่าสิมาเว้าเรื่องลับวงในสายสองคือมาบอกความฝันเจ้าของกับสายแรกเสืออยู่เสียใหญ่เสืออยู่เพราะฉะนั้น
<laughs>
ติดอ่าเบิ่งเด้อค่ะเลขเสียใหญ่ฟันมาแล้วห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวโบรู้ว่าจะให้อ่าเนี่ยจะเป็นคลิปต่อไปอันนี้เอาเป็นคลิปลับวงในสายสองซะเนาะ
จ้า จ้า
อุ้ย
รับวงในสาย
ลับวงในสายสองมาแล้วแทนแทนแทนเฉลยค่ะโทรมาใหม่ๆหมาดๆค่ะท่านผู้ชม ป้าหนูมักแห้งอีหลีพ่อแม่โทรมาหนูยิ้มปุยๆอยู่นี่แม่มักอันนี้แม่มาตรงกันกับของเจ้าของแม่
อืม เอ้า ว่ามันมันตรงกับสายแรกพร้อมบ่ใจบุญ
เฮ้ยแม่นบ่ มันอยู่บ่ ที่ศูนย์เนี่ย
ห่วย
เอ้ยแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังก่อนเด้อ
เบิ่งดีๆเด้อสายหนึ่งกับสายสองมานำกันเน่งวดนี่
เอ้ย แม่แม่จำได้บอท่านผู้ชมจำได้บองวดที่สิบสี่น่ะสิบสี่ล่างน่ะ
จ้า
สายแรกให้สิบสี่ล่าง
จ้า
สายสองกับฟันมาสิบสี่เอาอีหลีตัวหลักค่ะวันนี้มาตรงกันค่ะวันนี้มาตรงกันแต่ว่าของคนจะเป็นตัวร่องเนาะ
ออกตรงตรง คือจ้า
อืม
มาตัวคือกันอยู่ตัวล่ะ
ศูนย์สี่อันนี้สี่ศูนย์
อืมแต่
ตัวเดียวกันนี้เนาะเอามาตรงกันค่ะท่านผู้ชมจับตาเบิ่งดีๆค่ะ
ก็ตัวเดียวกันจ้าตัวเดียวกัน
มาตรงกันมาตรงกันย่ามใดนี่มักเป็นลางนี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่
นี่สี่ศูนย์นี่ ของผู้หนึ่งศูนย์สี่ของผู้หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะนี่แคปหน้าจอไว้ค่ะนี่เลขเลขรับสายด่วนวงในสายสี่สิบสี่แตกที่แม่แม่ผ้าอ่าแตกปานระเบิดค่ะดังโอ้ยซาสูซาไซเนาะ
จ้า จ้า
เห็นปะค่ะ
จ้า
ในเพจเห็นบอ
ชัดเจนค่ะชัดเจน ชัดเจนค่ะ
อ่าชัดเจนเนาะนี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เอาไปจับไว้ก็ต้องรอเดี๋ยวถ้าแม่เราฟันตัวใดเนาะค่ะกติฟ้าวมาบอกทุกท่านผู้ชมฟังจะฟันตัวไหนก็คือวันหวยออกตอนเก้าโมงเช้าค่ะหรือว่าก่อนวันหวยออกหนึ่งวัน แม่ที่โทรมาบอกว่า โอ้ย ต้นสะอึกเพื่อในฟันตัวใดยังสิแม่ค่ะ เห็นกันทุกช่องอยู่เนาะค่ะ
จ้าเห็นค่ะ
พี่ยังถามหนูอีกว่าค่ะซอเบียร์
ใจบุญนี่มักตัวใดแท้ๆแม่นในใจใจบุญนี่
ตอนนี้นะมาขาศูนย์ค่ะ มาขาศูนย์แต่แต่หนูหนูกับฟันว่าหนูได้ไปงานศพไว้ได้เหมือนแต่ว่าครั้งไม่ได้ไปเป็นเลขดอก
มักหาศูนย์ อืมจ้ะ
ฟันว่าเจ้าของไปงานศพแล้วก็มีหนอนเจาะศพ
อื
หนูว่าวันนี้มาศูนย์แน่ๆเลย
ม มาศูนย์ติ
ศูนย์น่ะมาแท้
มัก
ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีนะคะ ตอนไหนที่หนูฟัน <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็ชอบส่วนตัวของใจบุญก็คือห้าศูนย์แต่การหาหนึ่งไว้ในเด้อค่ะ
จ้ะ
การห้าหนึ่งไว้ด้วยนิดๆหน่อยๆบ่แน่เด้งวดเมื่อกี้เขาซื้อหลายหาหนึ่งมาลอยออกคนนี้เด้
แม่นแม่นแม่น
เนาะ เออ ค่ะ
เทื่อมาเทื่อมาลอยมางวดนี้เนาะ
อ่าเอาลงเลยเนาะ
จ้า
กะเว้าเรื่องในส่วนอ่าคนก็โทรมาหลายว่าตอนนี้ตะกรุดอาจารย์เหลือหลายบ่เหลือบ่หลายค่ะท่านผู้ชม เหลือบ่หลายแล้วเด้อค่ะเหลืออยู่วังสิบอันนี่ล่ะ แต่ว่านวดนี่วังเหลือสามนี่ล่ะค่ะนวด นวดขี้ผึ้งเนาะ
จ้า
ก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเฮากะเอามานำเสนอเป็นแนวทางเนาะเลขลับคุณแม่ อ่านี่เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันค่ะแต่ก็รุดสองงวดแล้วค่ะแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเขาเบิดต้องสองงวดเจ็บใจเด้งวดนี้แหละเบิ่งส่งสิแตกโป่งเนาะให้มาตรงกันกับนี่นะแม่ตัวเฮาฟันไปเนาะ
จ้า ให้มาตรงกัน จ้า
หันมือตาเพิ่นฟันมาน่ะเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
อ๋อก็บ่มีหยังแล้วค่ะบ่รบกวนใจบุญเนาะค่ะก็ขอบคุณใจบุญหลาย
บ่มีหยังถามหนูอีกบ่ โอ
มื้องวดนี้ใจบุญฝันดีก็คือสิแม่นของใจบุญละติงวดนี้
้ รอเบิ่งเนาะค่ะ
<laughs> จ้า รอเบิ่ง
เอาก็อยากให้ถือไปนำกันค่ะ
จ้า
ในส่วนอ่า เลขเสี่ยใหญ่ก็เอาเป็นคลิปต่อไปเนาะค่ะโทรถามหลายว่าเสี่ยใหญ่ฟันไปฟันไปฟันไปโอ้งวดเมื่อกี้นี่คนถึกหลายเด้อค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ฟันที่เก้าบนเม็ดเดียวเนาะ
จ้ะ
ก็ออกเก้าหนึ่งออกหนึ่งเก้าเนาะ
หนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเก้าบน
เพิ่นให้สองกับเก้าโอ้เกียบมากคู่กันนะท่านผู้ชมเกียบแตกทั้งสองเนาะค่ะเอา สำหรับอ่าคลิปนี้ก็บ่มีแนวเว้าแล้วค่ะก็ต้องรอแม่เนาะค่ะว่าเพิ่นจะฟันมาตัวใดเลขลับวงในสายสองนะคะสายแม่แม่เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งค่ะมื้อแลง เพราะว่าเฮาหลุดมาสองงวดแล้วถ้าบ่มักกะงวดนี้เอาไปแนมเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันถึกแล้วเฮาก็จัง ว่ากันใหม่เนาะก็ สองงวดนี่ก็เบิดหลายอยู่เดะค่ะเกียบแม่นบ่ได้เลขอันเจ้าของ อันนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่ต้องเว้าหลายเอาซ้ำนี้นะคะเนาะตอนได้เวลาก็พอได้แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาใจบุญกะขอให้ เอฟ ซี นะคะ อ่าแฟนเพจแฟนช่องมีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆเงินไหลมาให้ทองไหลมาคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอกะอ่ากะตามคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะใจบุญ